จักรจี
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ สิพาเด็กน้อยมากลเอานอข่านะครับนอข่าที่เขาเจ้าไปเฮ็ดงานจักสานกระติบข้าวนะครับสิมากลเอานอมันไปปลูกนะครับ ไปปลูกอยู่ในสวนนะครับ มากลเอาอยู่หน้าตอนนี้ออกมาหน้านะครับ เห็นเป็นปลาจังซี่ก็ เป็นหน้านะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง
ไปดิ
นะครับ
ไปกิน
ไปเบิ่งหม่องกลด้วยเนาะครับ
ชมพู อุ้ยคือว่าลง
อันนี้นะครับที่เป็นเขาเจ้าเอิ้นต้นข่านะครับแถวละแวก
ทำไมมากเลย
ชุมชนแถวนี้ก็หูจักคุ้นเคยดีนะครับแต่ว่าทางอื่นอาจสิบ่รู้จัก อันนี้เขาย้อนตัดเอาลำแก่ๆมันแล้วนะครับจงไว้เหลือไว้ตาพวกนอพวกลำอ่อนๆมันนะครับ พอได้มา ให้มันเป็นแนวเป็น ลำต้นยืนเพื่อว่าให้มันปงนอปงต้นขึ้นมาอีกนะครับบ่เอาไปเบิดนะครับส่วนทางพูนครับทางในทึบๆพุ่นหนาๆพุ่นนะครับเป็นพวกต้นแก่ต้น ที่ บ่ทันได้ถูกตัดไปนะครับ จะหนาๆนี่นะครับ เป็นหนาๆนี่ บ่เป็นบางๆคือมุมที่ตัดแล้วนะครับ มาหายอนเอานอมันนะครับเพื่อเอาไปปลูก คือนอคานี่แหละครับ นี่นอมัน ได้แล้วหนึ่งลำ นี่นะครับว่าเสียวข่ามาปลูกนี่นะครับ เอาข่ามาปลูกริมสวนนะครับหัวสวนปกติก็มีหัวน้ำหมักจักอยู่นะครับ แต่ว่า อันนี้มาปลูกริมมันเพราะว่าริมสวนนี่มันเป็นคลองนะครับคลองน้ำ ฝนตกมาย่ำใดกะ มาขังอยู่นี่นะครับอันนี้เหมาะสำหรับปลูกข่าอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าข่านี่มันก็มักน้ำหึมน้ำซึมนะครับ มันอยู่น้ำห้องน้ำน้ำ ที่ลุ่มที่ต่ำที่ชื้น ชุ่มชื้นอยู่ตลอดปีนะครับถึงจะหนาแล้งแต่กับบ่ เฮ็ดให้ดินแห้ง ครับแม่น้องนัดกับปลูก มาก่อนนะครับก้นหลุมให้เมื่อกี้ ปลูกได้4-5หลุมแล้ว เหลือแต่สิปลูกไปทั้งพีนะครับบัด ฟ้าก็ห้องงึมๆอยู่ไกลๆพุ่นครับฝนกระตกฟ้า อันนี้มะพร้าวน้ำหอมนะครับปลูกนาแล้งใครอยู่มันหลอดให้ครับโดนๆได้มาหดน้ำเทียนึง ไปพาคนจักเทีย เอาเลย พอต้องเอาโดน เมียแล้วครับพี่น้องเมียแล้ว ฮ้อนครับบ่มีแดดแต่ว่าฮ้อนฮ้อนครับมื้อนี้ ปลูกข่านะครับ ปูนแมโนนัท ปลูกอยู่ทางพุ่นนะครับ ปลูกกับบ่ยากนะครับนี่ ต้นข่าลำสูงๆจังซี่ ก็เอาลงหลุมจึ๊กจังซี่เลยนะครับ แล้วก็ถมหลุม พอถ้าถมไว้เราก็หาหลักมาสักแล้วก็มัดนี่ติดกันกับหลักนะครับ เอาหลุมลึกๆกัน จึ๊ก นี่นะครับฝังจึ๊กลงในหลุมนะครับ พอลงหลุมแล้วก็ถมหลุมเลย ต้นมันยาวนะครับมันเอ็นลงอย่างสี่ เราก็หาหลักมาสักแล้วก็มัดไว้มัดติดกันกับหลักไว้ครับ พอมัน อยู่ช่วงมัน โปงหลาก ช่วงที่มันติดกันกับดินนี่ก็ หาหลักมาสักซอยแห้งตาดลมมันก่อนนะครับ โอ้นะครับ เมียน้องนัด พาน้องนัดกับน้องเนยไปส่งบ้านแล้วนะครับ อยู่น้ำบ่ได้นะครับเด็กน้อยพอยุ่งหลาย พอหนานี่มันเป็นหนายุ่งนะครับ เสียงฝ่าก็ห้องหึมหึม